สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ซึ่งคุณผู้ฟังอยู่กับดิฉัน วรัญญาหมอโถเช่นเคยค่ะ ในวันนี้ดิฉันนำเรื่องราวของ Día de los Reyes Magos หรือเป็นที่รู้จักกันในโอกาสวันเด็กของสเปน มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องราวของวันเด็กสเปนนะคะ ดิฉันขอเล่าถึงที่มาของวันนี้ ให้คุณผู้ฟังได้ทราบถึงปูมหลังกันสักหน่อยค่ะ และต้องบอกคุณผู้ฟังก่อนนะคะว่า ประเทศสเปนไม่ได้กำหนดวันใดวันหนึ่ง ให้เป็นวันเด็กแห่งชาติเหมือนอย่างเช่นประเทศไทยของเราค่ะ เพราะฉะนั้นชาวสเปนจึงถือเอา Día de los Reyes Magos เป็นวันสำหรับเด็กๆ ซึ่งก็มีที่มาที่ไปอะนะคะว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้น เรามาเริ่มกันที่การทำความรู้จักกับวันที่มีชื่อว่า วันสมโภชพระคริสต์แสดงองค์ หรือ La Epifanía กันก่อนค่ะ ซึ่งวันสมโภชนี้นะคะ ถูกกำหนดขึ้นเพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ที่พระเยซูได้มาปรากฏพระองค์ต่อเหล่ามวลมนุษย์ คริสตจักรต่างๆ ตีความเหตุการณ์นี้แตกต่างกันออกไปค่ะ โดยศาสนาคริสต์นิกายที่มีการนับถืออย่างแพร่หลายในประเทศของทวีปยุโรปตะวันออกนะคะ ในสมัยแรกถือว่าพระคริสต์แสดงองค์นี้ หมายถึงสองเหตุการณ์ นั่นก็คือการประสูติของพระเยซู และการที่พระเยซูทรงรับบัพติศมาค่ะ เล่ามาถึงตรงนี้ คุณผู้ฟังหลายๆท่านอาจจะเกิดข้อสงสัยว่า บัพติศมาคืออะไร ดิฉันขออธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่า ก็คือพิธีรับเข้าเป็นคริสตศาสนิกชนอะนะคะ หรือบางคนรู้จักกันในชื่อศีลล้างบาปนั่นเองค่ะ ย้อนกลับมาที่ลาเอปิฟาเนียนะคะ ในคริสตศตวรรษที่สี่ ได้เปลี่ยนมาถือการสมโภชพระเยซูทรงรับบัพติศมาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะถือว่าพระเยซูแสดงองค์เป็นพระบุตรพระเป็นเจ้าอย่างเป็นทางการในพิธีบัพติศมานี้แล้ว ในขณะที่ศาสนาคริสต์นิกายที่มีการนับถือกันในประเทศแถบทวีปยุโรปตะวันตกนะคะ พระคริสต์แสดงองค์นี้มีการตีความหมายว่า หมายถึงเหตุการณ์ที่พระกุมารเยซูทรงรับการนมัสการของกษัตริย์ทั้งสามองค์ เพราะถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่พระเป็นเจ้าได้แสดงองค์ต่อคนต่างชาติเป็นครั้งแรกค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะถูกระบุในพันธสัญญาใหม่ด้วย ซึ่งก็มีการพูดถึงกษัตริย์สามองค์ที่มีชื่อดังต่อไปนี้ค่ะ องค์แรกนะคะก็คือเมลชอร์ องค์ที่สองคือกาสปาร์ และองค์สุดท้ายคือบัลตาซาร์ค่ะ ทั้งสามองค์นี้ได้เดินทางในเวลากลางคืนจากดินแดนที่ห่างไกลที่สุดในโลกนะคะ เพื่อนำของขวัญไปถวายแก่พระเยซูที่เพิ่งจะถือประสูติ กษัตริย์ทั้งสามองค์นี้ต่างก็ให้การยอมรับว่าเป็นพระบุตรของพระผู้เป็นเจ้าค่ะ นอกเหนือจากความยิ่งใหญ่แล้ว ยังมีคำอธิบายเกี่ยวกับกษัตริย์ทั้งสามองค์นี้ว่าเป็นคนฉลาด ซึ่งปัญญามาจากการรับรู้ถึงความเป็นพระเจ้าของพระเยซูอย่างแม่นยำทีเดียวค่ะ ทั้งสามองค์นะคะ เดินทางมาจากสถานที่ที่แตกต่างกันสามแห่งในโลก โดยกษัตริย์ทั้งสามองค์ได้เดินทางตามแสงดาวแห่งเบธเลเฮมมาค่ะ และได้มีการระบุว่าดาวแห่งเบธเลเฮมที่พูดถึงนี้นะคะ ถูกแขวนไว้เหนือรางหญ้าที่พระแม่มารีให้ประสูติพระเยซูเป็นเวลาหลายวันเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ตามรายละเอียดที่ได้มีการระบุไว้ในพันธสัญญาใหม่ ได้กล่าวถึงกษัตริย์ทั้งสามองค์นี้ว่าเปรียบเสมือนตัวแทนของทั้งสามทวีปค่ะ ซึ่งคนแรกนะคะ เมลชอร์ ได้เดินทางไปจากยุโรปค่ะ โดยการขี่ม้า มีการอธิบายลักษณะของกษัตริย์เมลชอร์ว่า เป็นชายสูงอายุที่มีผมและเคราสีขาว ต่อมานะคะคือกาสปาร์ มีการอธิบายว่าเป็นคนเอเชีย และมีอายุน้อยที่สุดในบรรดากษัตริย์สามองค์ค่ะ มีลักษณะผมสีบลอนด์นะคะ นอกจากนั้นถือว่ากษัตริย์กาสปาร์นี้ได้เดินทางไปพบพระเยซูโดยการนั่งช้างไปค่ะ และกษัตริย์องค์สุดท้ายที่มีนามว่าบัลตาซาร์ มีการอธิบายในพันธสัญญาใหม่ว่าเป็นชายวัยกลางคนที่มีเชื้อสายแอฟริกัน และมีลักษณะผมสีเข้ม ซึ่งพระองค์ได้ขี่อูฐเพื่อไปเข้าเฝ้าพระเยซูที่เมืองเบธเลเฮมค่ะ สิ่งต่อมาที่ดิฉันอยากเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังก็คือ เรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งของที่กษัตริย์ทั้งสามองค์ได้นำติดตัวไปมอบให้แก่พระเยซูค่ะ เริ่มกันที่บัลตาซาร์นะคะ เขาได้มอบทองคำให้แก่พระเยซู ซึ่งการมอบทองคำนี้หมายความถึงการยกย่องพระเยซูว่าเป็นราชาแห่งราชา การมอบทองคำให้เป็นของขวัญนนี้มีการถือปฏิบัติตามโบราณประเพณี เพื่อเป็นของกำนัลแก่ราชาผู้ยิ่งใหญ่และผู้มีตำแหน่งสูงส่ง โดยคำศัพท์ในภาษาสเปนเรียกทองคำว่าโอโรค่ะ สำหรับกาสปาร์ได้มอบเครื่องหอมให้แก่พระเยซู เนื่องจากพระองค์เป็นพระบุตรของพระเจ้า และเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อพระองค์ เขาจึงได้ถวายกำยานหรือเครื่องหอม ภาษาสเปนเรียกว่า อินเซียนโซค่ะ คนสุดท้ายคือกษัตริย์เมนชอร์ได้มอบมดยอบให้แก่พระเยซู ซึ่งเป็นหนึ่งในของขวัญที่มีความสำคัญน้อยที่สุด เมลชอร์ถวายมดยอบแด่พระเยซู เพราะพระองค์เป็นชาย และพระองค์จะทรงสิ้นพระชนม์เมื่อยังทรงพระเยาว์อยู่ ซึ่งมดยอบนี้จะจำเป็นเมื่อพระแม่มารีมารดาของพระองค์ ต้องใช้ในการเจิมร่างที่ไร้วิญญาณ เมื่อถึงเวลาแห่งความตายของพระองค์ค่ะ รู้ที่มาของ Día de los Reyes Magos กันไปแล้ว คราวนี้ดิฉันจะเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบถึงรายละเอียดการเฉลิมฉลองค่ะ การเฉลิมฉลองที่เปรียบเสมือนวันเด็กของสเปนที่ว่านี้ เริ่มต้นอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายก่อนวันลาเอปิฟาเนียค่ะ นั่นก็คือในคืนวันที่ ห้า มกราคม โดยรูปแบบการเฉลิมฉลองที่โดดเด่นและน่าสนใจมากนี้ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขบวนพาเหรดที่ประดับตกแต่งอย่างสวยงามค่ะ เพื่อเป็นการแสดงถึงเหตุการณ์ที่พระกุมารเยซูทรงรับการนมัสการของกษัตริย์ทั้งสามองค์ ภาษาสเปนเรียกขบวนพาเหรดเหล่านี้ว่า La Cabalgata de los Reyes Magos ที่แต่ละเมืองและหมู่บ้านต่างๆในสเปนได้มีการจัดทำขึ้น ผู้คนหลายร้อยคนพากันออกไปยังถนนสายหลักของเมือง เพื่อชมการมาถึงของกษัตริย์ทั้งสามองค์ค่ะ คนที่เดินทางมาถึงเป็นกลุ่มแรกๆนะคะ ก็จะเดินไปตามท้องถนน เพื่อจับจองพื้นที่ในการรอชมขบวน La Cabalgata de los Reyes Magos นี้ โดยบรรดาประชาชนที่มารอชมการเฉลิมฉลอง จะมาพร้อมกับบันไดอลูมิเนียมค่ะ หลายคนคงสงสัยว่าเอาบันไดมาด้วยทำไมใช่ไหมคะ เหตุผลก็อาจจะเดาได้ไม่ยากสักเท่าไหร่ค่ะ นั่นก็คือนำมาให้ลูกหลานหรือเด็กๆปีนบันไดขึ้นไปชมขบวนพาเหรดได้อย่างสะดวกนั่นเอง อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเด็กๆจะได้คว้าถุงขนมหรือของขวัญ ชิ้นที่ผู้ร่วมขบวนแห่โปรยปลายแจกจ่ายให้กับผู้ชมทั้งสองข้างถนนได้โดยง่ายค่ะ เพราะที่ประเทศสเปนนี้นะคะคุณผู้ฟังเขาจะไม่มีค่านิยมหรือความเชื่อว่า ซานตาคลอสที่จะเป็นผู้นำของขวัญมามอบให้ในวันคริสต์มาสค่ะ แต่เป็นกษัตริย์สามองค์นี้ที่จะเป็นผู้นำเอาความสุขและของขวัญมาให้แก่เด็กๆ ดังนั้นทุกวันที่ หก มกราคมของทุกปี จึงถือเป็นวันศักดิ์สิทธิ์ วันเด็ก และวันครอบครัวในโอกาสเดียวกันเลยล่ะค่ะ ซึ่งคนทั่วทั้งประเทศต่างเฉลิมฉลองเทศกาลไม่ต่างไปจากการฉลองคริสต์มาส ที่เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆของสเปนเลยนะคะ นอกจากขบวนพาเหรดที่มีความยาวเป็นกิโลกิโลแล้วเนี่ย ในเทศกาลที่อบอวลไปด้วยความสุขนี้ก็ยังมีธรรมเนียมปฏิบัติอีกอย่างค่ะ โดยในช่วงก่อน Día de los Reyes Magos นี้ บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองต่างก็จะหาซื้อขนมเค้กที่มีชื่อเรียกเป็นภาษาสเปนว่า Enroscón de Reyes หรือขนมเค้กที่มีลักษณะคล้ายโดนัท คือมีรูบริเวณตรงกลางอะนะคะ ตัวเค้กถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนค่ะคุณผู้ฟัง และมีการใส่วิปครีมเข้าไปบริเวณตรงกลางของขนมเค้กที่แบ่งออกเป็นสองส่วนนั้น นอกจากนี้ด้านบนของขนมเค้กจะมีการตกแต่งให้สวยงามด้วยผลไม้อบแห้งชนิดต่างๆ รวมไปถึงการโรยน้ำตาลไอซิ่งและอัลมอนด์สไลด์ด้วยค่ะ ในวิปครีมที่อยู่ระหว่างขนมเค้กทั้งสองส่วนนั้นนะคะ จะมีการสอดของเล่นเข้าไป ซึ่งก็คือตุ๊กตาของกษัตริย์ทั้งสามองค์ เมื่อถึงวันที่ หก มกราคมแล้ว เด็กๆทุกคนก็ตั้งตารอทานขนมเค้กนี้ค่ะ เพื่อหวังจะได้ตุ๊กตาของกษัตริย์ทั้งสามองค์มาครอบครอง เพราะเด็กๆชาวสเปนหรือแม้กระทั่งผู้ใหญ่เองนะคะ ต่างก็มีความเชื่อว่าการได้กินขนมเค้กชิ้นที่มีตุ๊กตาติดมาด้วยนั้น เป็นสัญญาณให้รู้ว่าการมีโชคในปีใหม่นี้จะมาถึงแก่พวกเขานั่นเองค่ะ สาระน่ารู้เรื่องแรกที่ดิฉันนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน ทำให้ได้นึกถึงภาพบรรยากาศแห่งความสุขในช่วงวัยเด็กของเราไปพร้อมๆกันเลยใช่ไหมล่ะคะ ก่อนจากกันวันนี้ขอฝากรายการเปิดโลกกว้างกับภาษาตะวันตก ไว้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกครั้งนะคะ วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้าทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ แห่งสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ